ของคณาจารย์ นะคะเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง ได้มายื่นจดหมายเปิดผนึกถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะ เพื่อที่จะขอให้พิจารณาส่งตัว เพนกวินหรือพริชชีวรักษ์ไปรักษาตัวที่ในโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ รายชื่อจำนวนอาจารย์นะคะตัวแทนของอาจารย์แล้วก็จากภาคประชาสังคมที่ร่วมกันลง รายชื่อในจดหมายฉบับนี้เนี่ยมีทั้งหมด 617 คนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย เราเชื่อว่าถ้าเรามีเวลาในการที่จะล่ารายชื่อมากกว่านี้เนี่ยนะคะ ก็น่าจะได้เกิน 2,000 แน่ๆเพราะว่ารายชื่อนี้เนี่ยเราเพิ่งที่จะขอรายชื่อเมื่อวานนี้เองนะคะประมาณ 6 โมงเย็น นะคะโอเคดิฉันจะขออนุญาตอ่านจดหมายสั้นๆนะคะ เรียนท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายอายุธสินทบพันธ์ จากกรณีที่นายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวิน และนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้ง ผู้ต้องหาคดีการเมืองได้ประกาศอดอาหาร มาจนถึงวันนี้เป็นเวลา 46 วัน และ 35 วันตามลำดับ เพื่อประท้วงต่อศาลอาญาที่ปฏิเสธสิทธิในการประกันตนของพวกเขา แม้ว่าทางทนายความและครอบครัวได้พยายามขอยื่นประกันหลายครั้งหลายหน และอธิบายต่อศาลว่าตามหลักรัฐธรรมนูญไทยแล้ว ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และจะปฏิบัติต่อบุคคลดังกล่าวเสมือนผู้กระทำความผิดไม่ได้ จนกว่าจะได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดจริง แต่ศาลก็ไม่เคารพต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ต้องหาแม้แต่น้อย จนกระทั่งในเย็นวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ทนายความที่เข้าเยี่ยมนายพริษฐ์ได้ทราบว่าสุขภาพของนายพริษฐ์ทรุดหนัก ถ่ายอุจจาระเป็นชิ้นเนื้อและลิ่มเลือดผิวหนังเหี่ยวย่นนอนไม่หลับ มีอาการเหม่อลอย ร่างกายอ่อนเพลียมากจนไม่สามารถเดินเองได้ เหตุการณ์ข้างต้นทำให้ครอบครัวของนายพริษฐ์และประชาชนที่รักประชาธิปไตย วิตกกังวลอย่างยิ่งว่า สุขภาพของนายพริษฐ์กำลังตกอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยง ผนวกกับสภาวะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ในขณะนี้มีการระบาดของโรคโควิด พวกข้าพเจ้า นักวิชาการในเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง และภาคประชาสังคม ดังมีรายชื่อหน้าท้ายนี้จึงขอเรียกร้องมายังท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ได้ใช้อำนาจของท่านส่งตัวนายพริษฐ์เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนอกเรือนจำ ที่เคยมีประวัติการรักษาตัวของนายพริษฐ์แล้ว จนกว่านายพริษฐ์จะแข็งแรงขึ้นพ้นขีดอันตราย ทั้งนี้แม้ว่าทางเรือนจำจะมีโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ตาม แต่สภาพร่างกายของผู้ที่อดอาหารเป็นเวลานาน ต้องการแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อค่อยๆฟื้นฟูให้ร่างกายสามารถกลับมารับอาหารได้ตามปกติ เราขอย้ำว่าสภาพร่างกายของนายพริษฐ์ในขณะนี้ไม่สามารถฟื้นฟูด้วยวิธีการให้รับประทานอาหาร ตามปกติโดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลโดยเด็ดขาด อีกทั้งควรจะไปโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือการแพทย์ที่ดีพอและปลอดจากโรคโควิด สภาพร่างกายของนายโควิดขณะนี้ถ้าเกิดติดโรคโควิดขึ้นมานั้นจะอันตรายอย่างยิ่งนะคะ ทั้งนี้การวิงวอนร้องขอให้ท่านส่งนายพริษฐ์ไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนอกเรือนจำนี้ ไม่ใช่การขอให้ท่านคืนอิสรภาพให้แก่นายพริษฐ์แต่ประการใด เพราะนายพริษฐ์ย่อมไม่สามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองใดๆได้ และทางเรือนจำสามารถให้เจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังได้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่นี่คือการร้องขอให้ท่านได้ช่วยรักษาชีวิตของนายพริษฐ์ไว้ ได้โปรดคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมต่อเยาวชนคนหนึ่ง ที่มีความรักชาติบ้านเมืองไม่น้อยกว่าผู้ใดในประเทศนี้เลย เราขอวิงวอนโปรดอย่าปล่อยให้เขาตายทั้งที่ท่านสามารถช่วยป้องกันรักษาชีวิตเขาไว้ได้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาหลักมนุษยธรรม ขอแสดงความนับถือค่ะ ค่ะที่ฉันก็อยากจะขอมอบจดหมายนี้นะคะพร้อมรายชื่อ 607 นายนี้เนี่ยให้กับ ท่านเลขา
ครับ
นะคะเลขา
ในการ
กรมราชทัณฑ์นะคะได้ส่งมอบต่อไปยังท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับครับ
แล้วอาจารย์จะติดตามผลทราบผลยังไงคะ
ก็
ก็เดี๋ยวมีอะไรให้เดี๋ยวผม ให้อาจารย์ ประสานสอบถามผมได้ตลอดเวลาถ้ามีอะไรความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งไปครับผมครับแล้วก็นำเรียนท่านผู้บัญชาครับผมครับ
ค่ะอยากจะ เรียนถามท่านเลขาเกี่ยวกับกระบวนการในการพิจารณาค่ะว่าหลังจากท่านได้รับจดหมายนี้แล้วท่านจะ
ครับ ครับ
ดำเนินการยังไงต่อไปคะ
ครับก็ขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะครับคือปกติแล้วเนี่ยโดยการ อำนาจในการพิจารณาให้ผู้ขังออกมารักษาตัวภายนอกเรือนจำเนี่ยเป็นอำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำกับแพทย์อยู่แล้วนะครับก็ท่านอธิบดีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับท่านก็ดูแลผู้ขังทุกคนเนี่ย ให้การดูแลเท่าเทียมกันนะครับก็โดยเฉพาะอย่างเคสของนายพริษฐ์เนี่ย ทุกๆวันเนี่ยทาง พยาบาลเรือนจำเนี่ยก็จะเข้าไปประเมินอาการทุกวันครับไปติดตามดูแลอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแพทย์จากสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ซึ่งดูแลเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูเพราะอยู่ติดกันนะครับก็เข้าไปดูอยู่ทุกวันครับทีนี้เนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมก็ได้เรียนท่านอธิบดีนะครับ ท่านก็บอกว่าท่านก็ได้มีข้อสั่งการให้วันนี้ให้ดูแลในรายละเอียดหน่อยดูให้ละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็ ถ้าจะมีความเห็นว่าอย่างไรอาจจะมีการคือเบื้องต้นเนี่ยการกระบวนการการส่งตัวออกรักษาเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า ขั้นต้นเนี่ยจะต้องเรือนจำเนี่ยจะต้องส่งตัวออกไปรักษายังโรงพยาบาลหน่วยปฐมภูมิที่ดูแลเรือนจำเบื้องต้นก่อนนะครับเมื่อโรงพยาบาลในส่วนของพิเศษเทพเนี่ยที่นายอยู่เนี่ย โรงพยาบาลที่ดูแลคือโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยจะดูแลเรือนจำมาตรฐานในกลุ่มลาดยาวตรงนั้นนะครับหลายๆเรือนจำนะครับก็มีแพทย์นะครับมีพยาบาลเหมือนกับโรงพยาบาลภายนอกครับแต่ เพียงแค่ว่า เป็นสังกัดของกรมราชทัณฑ์เท่านั้นเองแต่มีนายแพทย์มีบุคลากรทางการแพทย์ครบทุกอย่างนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเกินกำลังจากสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วเนี่ยสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็จะส่งต่อนะครับแพทย์ก็จะมีความเห็นให้ส่งต่อออกไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลภายนอกซึ่งเป็นโรงพยาบาล ในข่ายนะครับซึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลของรัฐอื่นๆในแห่งอื่นๆนะครับที่มีการ ส่งต่อผู้ป่วยซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็
โทษนะคะ
ครับผมครับ
เข้าไปคุยกันข้างในไหมคะนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวในรายละเอียดไปคุยข้างในเนี่ยตรงนี้ครับก็เนี่ยแหละครับก็เป็นกระบวนการของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งทางกรมราชทัณฑ์เองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้วครับก็ดูแลผู้ต้องขังในทุกเคสนะครับอย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติแต่อย่างใดครับ
ตรงนี้ได้ครับ แต่ข้อหนึ่งก็คือทางกรมราชทัณฑ์ได้คำนึงเปล่าว่าผู้ต้องหาเหล่านี้
ก็
ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีนะฮะไม่ควรที่จะปฏิบัติกับเขาเสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นนักโทษใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้หลักที่บอกว่า
ครับ
อะไรเท่าเทียมกันเนี่ยเท่าเทียมกันในลักษณะแบบไหนนะครับเพราะว่าจะไปถือว่าเขาเท่าเทียมกับการเป็นนักโทษทั่วไปมันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับ
คือในการดูแลของกรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ขังเด็ดขาดหรือนักโทษเด็ดขาดเราดูแลในเรื่องของการให้การรักษาเนี่ยเหมือนกันอยู่แล้วครับเหมือนกันอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่า ด้วยที่เขาเองยังไม่ได้มีคำสั่งจากศาลใช่ไหมครับว่าลงโทษตัดสินอย่างไรนะครับแต่อยู่ในความดูแลของเราอยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์ซึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพเองเนี่ยก็ดูแลทั้งผู้ขังที่มี กำหนดโทษเรียบร้อยแล้วนะครับขาดแล้วหรือผู้ขังระหว่างเราดูแลเท่าเทียมกันครับผมครับตรงนี้ ก็อยากจะเรียนให้ทางท่านทราบว่าทางกรมราชทัณฑ์เองเนี่ย ดูแลเท่าเทียมกันไม่ได้เลือกปฏิบัติอยู่แล้วครับผมครับเรียนอย่างนี้
อีกอย่างหนึ่งจะอยากถามว่าอย่างนี้คือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็คณะสังคมวิทยามนุษยาโดยคณบดีแล้วก็รองอธิการบดีเองนะครับ ส่งจดหมายมานะครับขอให้กรมราชทัณฑ์นะครับช่วยให้ความอนุเคราะห์ในการที่จะให้อาจารย์เนี่ยนะครับไปให้คำปรึกษากับนักศึกษานะครับในเรือนจำเนี่ยเรื่องนี้ไม่ทราบว่าไปถึงไหนแล้วครับเพราะว่าส่งมานานแล้วครับส่งมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วครับ
ต รงนี้ผมยังไม่เห็น
แล้วเป็นจดหมายทางการด้วยครับ
ครับผมตรงนี้ผม
ฝากตามตรงนี้ด้วยครับ
ครับผมขอไปตรวจสอบก่อนนะครับอาจารย์ถ้ายังไงเดี๋ยวประสานกัน
เป็นจดหมายที่ออกมีเลขออกจดหมายอย่างชัดเจนครับราชการ
ครับ ครับแต่ว่ายังไม่ทางมหาลัยก็ยังไม่ได้ติดตามมาใช่ไหมครับว่าเอกสารไปถึงไหนหรืออะไรยังไง
ก็เนี่ยแหละผมมาติดตามเนี่ยแหละครับ
คืออาจารย์ติดตามครับเนี่ยแหละครับคือ ผมขอไปตรวจสอบดูก่อนนะครับว่า เลขหนังสือที่อาจารย์ส่งมานะครับตั้งแต่ไหนอะไรยังไงผมขอไปตรวจสอบในระบบก่อนว่า
เดือนหนึ่งแล้วครับ
ถึงไหนครับยังไงเดี๋ยวผมจะได้ขอสำเนาจากอาจารย์นะครับว่าส่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่แล้วลงเลขอะไรครับยังไงเดี๋ยวผมขอไว้แล้วกัน
เนี่ยเดี๋ยวผม
เดี๋ยว
เพราะ
ให้ดู
ผมจะตรวจสอบแล้วก็ไอ้นี่
ว่านี่อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้าช่วงของการสอบแล้ว
ครับ
แล้วเด็กๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วก็เข้าถึงเอกสารหรือหนังสือเลยนะคะถ้าสามารถที่จะอนุญาตให้อาจารย์เนี่ยเข้าไปให้คำปรึกษา
ครับ
นะคะก็จะช่วยทำอย่างน้อยสุดไม่กระทบต่อการเรียนของเขาค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็ยังไง
เนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับก็คือเป็น
ก็เป็น
หนังสือจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ลงวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับ เลขที่ มีเลขที่ออกเรียบร้อยนะครับมีเลขที่ออกเรียบร้อยครับ
ครับ ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมไปตรวจสอบว่าเพราะว่าในกระบวนการการพิจารณาอนุญาตให้บุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายนะครับพนักงานสอบสวนหรือว่าเป็นนักศึกษาหรือเป็นใครก็ตามนะครับการเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเป็นอำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็อำนาจของท่านอธิบดีอยู่แล้วในการพิจารณาครับผมครับ
เดี๋ยวสำเนาให้ดูได้ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพอไป ถามกับผู้อำนวยการนะครับเรือนจำที่ เรือนจำพิเศษนะครับแล้วก็ได้รับแจ้งมาว่านี่ก็ยังไม่มีคำสั่งมาจากกรมราชทัณฑ์แล้วก็อีกอย่างก็คือเขาก็ บอกว่าจะต้องปฏิบัติในหลักเดียวกับผู้ต้องขังคนอื่นซึ่งผมก็ยังแย้งว่า เขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องขังนะครับแล้วการปฏิบัติอย่างเช่นการให้ญาติมาเข้าพบเนี่ยนะครับ ใช้หลักเดียวกันเนี่ยถามว่าอันนี้มันยุติธรรมหรือเปล่านะครับหรือการที่จะบอกว่าไม่ให้อาจารย์เข้าพบหรือว่าไม่ให้นักศึกษาได้เข้าถึงตำรับตำราเรียนเนี่ยอันนี้เป็นยุติธรรมหรือเปล่าเพราะว่าเขายังไม่เป็นผู้ต้องขังนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นการปฏิบัติเสมือนกับว่าเขาเป็นผู้ต้องขังแล้วหรือยังนะครับผมคิดว่ากรมราชทัณฑ์น่าจะทราบดีว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ ผิดกับหลักในรัฐธรรมนูญนะครับขัดหลักรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็ขออนุญาตก็เอาเป็นว่าผมเดี๋ยวจะรับเรื่องจากอาจารย์ไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอำนาจของทางผู้บัญชาการเรือนจำแล้วก็อำนาจของท่านอธิบดีนะครับคือส่วนผมเอง ผมได้รับมอบหมายให้มาหนังสือตัวนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเราค่อยประสานแล้วเดี๋ยวขออนุญาตประสานนะครับเรียนสอบถามแล้วก็ดูรายละเอียด ว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวก็จะแจ้งไปอีกทีดีกว่านะครับ
ก็อยากจะฝากท่านเลขาเรียนไปยังท่านอธิบดีนะคะว่ากรณีของ เพนกวินเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินมากๆร่างกายเขาขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดอาการช็อกขึ้นมาเนี่ยดิฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเนี่ยคงไม่สามารถที่จะรับมือได้ทันท่วงที แล้วก็สถานการณ์โควิดในขณะนี้ในเรือนจำเนี่ยถ้าเกิดว่า เพนกวินติดโควิดขึ้นมาเนี่ยฉันคิดว่า อันตรายมากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอยากให้พิจารณาเร่งด่วนนะคะไม่อาจจะต้อง ใช้วิธีการที่เร่งด่วนมากๆในการพิจารณาแล้วดิฉันเชื่อว่าการที่จะให้เพนกวินเนี่ยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงได้ครั้งหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านโภชนาการมีความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายว่าจะรับอาหารอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไรคือเขาไม่สามารถการที่เขาอดอาหารมาเป็นเวลา10 กว่าวันนี้เนี่ยนะคะ มันจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูแลว่าจะรับอาหารเข้าไปได้อย่างไรนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยฉันไม่แน่ใจว่าทางกรมราชทัณฑ์เรือนจำของกรมราชทัณฑ์นั้นจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเพนกวินในความดูแลรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์เนี่ย ฉันคิดว่าทางกรมราชทัณฑ์จะสามารถรับผิดชอบต่อครอบครัวเพนกวินได้เลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยจับตาดูด้วยความห่วงใย ถ้าท่านพิจารณานะคะโดยหลักมนุษยธรรม พื้นฐานง่ายๆนี้เนี่ยนะคะ อนุญาตให้เพนกวินได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลข้างนอกอย่างทันท่วงทีอย่างโดยเร็วที่สุดเนี่ยดิฉันเชื่อว่า ท่านอธิบดีนะคะท่านเลขา แล้วก็เจ้าหน้าที่คนอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับการสรรเสริญนะคะได้คำอวยพรขอบคุณจากประชาชนจำนวนมาก นะคะแล้วก็ซึ่งก็คงจะตกกับครอบครัวท่านแล้วก็ ลูกหลานในครอบครัวนะคะ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพริษโดยที่เกิดจากความที่นิ่งดูดายหรือไม่ให้ความสำคัญพอเนี่ย ดิฉันเชื่อว่า ประชาชนก็จะโกรธแค้นมากนะคะเราก็คงไม่สามารถหยุดยั้งให้เขาสาปแช่งหรืออะไรได้ก็อยากจะฝากท่านว่า ประชาชนฝากตอนนี้เนี่ยนะคะ ชีวิตของเพนกวินเนี่ย พวกท่านมีส่วนในการดูแลและรับผิดชอบอยู่ด้วยก็อยากจะฝากเรียนถึงท่านอธิบดีดังนี้นะคะ
ยินดีครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตรับหนังสือแล้วก็จะเร่งรัดไปดำเนินการประสานโดยเร่งด่วนนะครับ ครับ
ขออนุญาตสอบถามค่ะ กรณีคุณเพนกวินเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์อาจจะไม่เคยเจอกรณีแบบนี้ เรามีการประชุมหรือรองรับหรือแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ผมขออนุญาตไม่ตอบดีกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมได้รับมอบหมายมาแค่รับเอกสารนะครับส่วนตรงส่วนนี้มันเป็น เรื่องของทางท่านผู้บริหารนะครับแต่ว่าเรียนพี่นิดนึงว่ากรมราชทัณฑ์เองเนี่ยประชุมกันอยู่ทุกวันนะครับในเรื่องของการบริหารสถานการณ์ในเรื่องของการให้การดูแลผู้ขังนะครับและยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีเรื่องโควิดเนี่ยท่านอธิบดีเนี่ยท่านประชุมทุกวันอยู่แล้วนะครับในผู้บริหารแล้วก็มีการไปเล่นไปถึงเรือนจำด้วยนะครับ ผมขออนุญาตแค่นี้นะครับครับผมครับ
สั้นๆนี้เดียวสถานการณ์โควิดในเรือนจำตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะเห็นบอกว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ก็
จะนอกจากจัสติน
คงคล้ายๆกับภายนอกนะครับซึ่งล่าสุดผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้อมูลจะอยู่ที่ทางกองบริการการแพทย์แล้วก็ทางผู้บริหารส่วนผมเองเนี่ยดูแลในเรื่องของการบริหารทั่วไปสำนักงานเลขาธิการกรมยังผมไม่ชัดเจนในรายละเอียดครับขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลกันครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมรับเอกสารไปครับ อาจารย์จะนั่งคุยกันนะครับหรือว่า
เดี๋ยวตามไปได้ไหมคะนักข่าวจะสัมภาษณ์ไหมคะ
อาจารย์เดี๋ยวเพิ่มเติมอาจารย์นิดนึง
เดี๋ยว แม่รู้จะมาเหรอคะเดี๋ยวตามไปได้ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวให้
คือถ้าตรงนี้ ให้สื่อพี่น้อง
ค่ะขอเวลาสัก10 นาที
ถ้าเราจะคุยกันนอกรอบ
เดี๋ยวแม่ของ พี่น่าจะมา
สักครู่ก็มีการแจ้งนะคะว่าคุณแม่ของคุณเพนกวินพริษฐ์กำลังจะเดินทางมา ในส่วนของหน้ากรมราชทัณฑ์ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นพื้นที่โดยรอบประตูด้านหน้าของกรมราชทัณฑ์นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ก็คงจะเป็นจากสภ.เมืองนนทบุรีซึ่งอยู่ใกล้ๆติดกับรั้วของกรมราชทัณฑ์แถวนี้ค่ะ
จาก ศิลปกรรมธรรมศาสตร์นะคะ พี่เกียงกมลเลาหะไพโรจน์นะคะ มาจากกลุ่มออฟเดมนะคะคนเดือนตุลานะคะพี่ประภัยพันธ์นะคะ จากกลุ่มออฟเดมเหมือนกัน พี่ด้วยนะคะจากกลุ่มออฟเดมเหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจารย์ณัฐยาอยู่คงนะคะเดินอยู่แถวนี้ นะคะ
หลายท่านนะอาจารย์สั้นๆนิดเดียวฮะเรื่องของ หลักที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะเรื่องของการประกันตัวเนี่ยตอนนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างแล้วอาจารย์มองว่ามันจะนำไปสู่อะไรในอนาคตแม้โดยเฉพาะ เมื่อฝ่ายที่ถืออำนาจในกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ ใช้หลักการตรงนี้อย่างตรงไปตรงมา
ถามว่าจะส่งผลไงต่ออนาคตไหมคือมันส่งผลแล้วนะคะ ไม่มียุคไหนแล้วที่ประชาชนคนธรรมดาจะกล้าไปยืนกลด่าศาล นะคะเราก็เห็นกันอยู่แล้วเมื่อวานนี้นะคะทั้งประชาชนทั้งเด็กนักศึกษา ก็ไม่เกรงกลัวศาลขาดความเคารพขาดความ นับถือกัน นะคะซึ่งดิฉันเชื่อว่าคนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็เห็นตรงนี้ นะคะแต่ส่วนว่ามันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติหรือไม่ ดิฉันยังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเลยว่ามันพวกเขาเนี่ยได้พยายามที่จะ ปรับปรุงนะคะการวิพากษ์วิจารณ์นี้อย่างไรและจะทำตัวให้ดีขึ้นอย่างไร
อาจารย์ยุติเสริมอะไรหน่อยไหมประเด็น ควา เคลื่อนไหวเมื่อวานที่เกิดที่ศาลมันบ่งบอกอะไรสะท้อนอะไรได้บ้างครับ
คือ ผมคิดว่า ผู้พิพากษาเองทั้งหมดหรือว่า คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนนะฮะคือไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ไม่ให้สิทธิประกันตัวนะครับบรรดาผู้ต้องหาทางการเมืองเหล่านี้นะครับผมคิดว่าอยากเรียกร้องให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับได้แสดงตัวแล้วก็ได้แสดง คืออันนี้เป็นโอกาสที่พวกเขาเนี่ยจะได้ลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีนะครับของตุลาการนะครับแล้วก็ดึงความเชื่อมั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมไม่เชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนกันทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาคือเราสงสัยว่ามันมีอำนาจอะไรหรอนะฮะที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะลุกมานะครับปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองปกป้องหลักการของตัวเองนะครับแล้วก็มีอำนาจอะไรหรอที่ทำให้ คนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับจะต้อง บิดเบือนนะครับหลักการในสิ่งที่ตัวเอง ประวารณาว่ามาลุกขึ้นมาเป็นคนที่ปกป้องความยุติธรรมของสังคมครับ
การกระทำไม่ใช่หมายถึงขบวนการเคลื่อนไหวอย่างว่าความเคลื่อนไหวของอาจารย์ต่างๆถึงภาคส่วนต่างๆที่มาเรียกร้องเนี่ยเป็นการ ออกมาช่วยผลิตเพียงคนเดียวหรือว่ามันจะบ่งบอกมันจะสะท้อนอะไรได้บ้างฮะนี้
คือเราคงไม่ได้มาช่วยพริษฐ์คนเดียวนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ย คนหลายกลุ่มรวมถึงคณาจารย์ด้วยเนี่ยพยายามเรียกร้องที่จะให้ทุกคนเนี่ยที่ถือว่าเป็นผู้ต้องหาทางการเมืองได้สิทธิในการประกันตน นะคะ จริงๆแล้วประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยถึงแม้จะโดนคดีอื่นๆเนี่ยถ้ายังไม่มีการพิสูจน์ว่าเขาก็ทำผิด ก็ควรได้รับประกันตนคราวนี้ในกรณีของเยาวชนเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่า สิ่งที่ เขาไปละเมิดรัฐเนี่ยก็คือเรื่องความคิดเท่านั้นเองนะคะก็ควรที่จะได้สิทธิการประกันตัว แต่ที่เรามาเรียกร้องในวันนี้ในกรณีผลิตเนี่ยเพราะเขาอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมากๆคือเรื่องสุขภาพการอดอาหารเราก็รู้กันอยู่เราไม่ต้องการที่จะสูญเสีย ใครไปนะคะ ทุกชีวิตมีคุณค่าแล้วเราอยากจะเรียนคิดว่า มาถึงวันนี้เนี่ยทุกคนคงเห็นแล้วว่า ชีวิตของเยาวชนคนหนึ่งเนี่ยทำให้ประชาชนจำนวนมาก ทั่วประเทศเนี่ยนะคะในภาวะที่เครียดแค้นกดดันแล้วก็เศร้าโศกแล้วก็ไปหมดเลยว่า ไม่อยากสูญเสียเยาวชนคนหนึ่งไปอะค่ะ นะคะก็คือเราคิดว่าเราให้คุณค่ากับทุกคน อยากจะฝากนิดนึงนะคะเสริมต่อจากที่อาจารย์ยุติพูดก็คืออยากจะฝากถึงบรรดาผู้พิพากษาอัยการที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเราไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาของผู้พิพากษาบางคนนั้น คุณควรจะต้องออกมาแสดงความคิดเห็นโต้แย้ง ความยุติธรรมไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยระบบพวกพ้อง ระบบนายเป็นใหญ่ ระบบอุปถัมภ์นะคะหรือว่าไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยการที่ผู้พิพากษาคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองว่าตัวเองจะไต่เต้าในระบบอย่างไร
อย่างนี้ขอโทษค่ะถ้าอาจารย์เจอเพนกวินอาจารย์ขอให้เลิกอดอาหารไหมคะ
คือ ก่อนหน้านี้เราก็เขียนข้อความนะคะใน Facebook ฝากไปถึงทนายดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยว่าอยากให้เพนกวินเนี่ย รักษาชีวิตไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่อยากสูญเสียเขาไปเราเห็นอยู่แล้วนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยโหดเหี้ยมอย่างไร ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์มากไปกว่านี้แล้ว สิ่งสำคัญคือรักษาชีวิตของเพนกวินไว้
ครับ